เฮ้ยพี่แม้กมองอะไรหรอ แม่มองมาทางนี้หรอเผื่อจะเห็นอะไรน่ารักน่ารักอ่ะ
เอ้ยเป็นมุก <laughs> มาแล้วหนึ่งนะคะ
แล้ว
เออ
พี่แม้กนี่เวลาทำผมเปิดหน้านี่ดูดีตลอดเลยนะครับ
อ่ะโอเค
อืมแล้ว
ยังเหลือเวลาอยู่ไปต่อ
โอ้อันนี้คือ
<laughs>
<laughs>
ฮะ
ทำไมวันนี้หล่อจังเลยอ่ะ อ๋อแล้วก็ทำไมวันนี้ปากดูเนียนเป็นพิเศษด้วย ผมรู้แล้วพี่ใช้อะไรอ่ะ
เออ
ทำไมไม่บอกกันเลยอ่ะ อืม
อืมมีของดีไม่บอก
ทำไมไม่แนะนำกันเลยมีของดีไม่บอกเลยอ่ะ
อืม
อืม
ครับ
จริงๆแม็กพูดตอบน้องได้นะ
ครับไม่ <laughs> ตอบไม่ถูกเลยครับ
ตอบได้
พี่แม็ก
เขาบอกว่าเดี๋ยว เอาให้นะครับอยากทาเหมือนกันใช่ไหมหรือว่าอยากให้พี่ทาให้
อยากให้พี่ท้าให้อ่ะครับ
อู้
<laughs> จีบไม่เก่ง
จะดีเหรอครับ
อ่ะ
อ่ะผมต้องทำไงดี
ไม่ต้องจีบ
เหลืออีก10 วิค่ะ10 วิสุดท้าย
ครับผมก็
ครับ
อย่าลืมใช้เมเบลีนนิวยอร์กนะครับผม
ครับผมแล้วใช้อะไร
ปากจะได้เนียนทั้งเนียนทั้งนุ่มเลยเนาะ
ครับผม
เหมือนพวกเราเนาะ
หมด
อืม ไม่เขินนะ
หมดเวลา หมดเวลา คือน้องนัทเนี่ยใช้แบบว่าสายตานะคะ